เมื่อสักครู่พระจันทร์สวยมาก และตอนนี้มีเมฆมาหมอก เมฆมาบัง สิ่งนี้คือธรรมชาติ ร่างกายของเราก็เป็นธรรมชาติ กายนี้ก็ทำหน้าที่ของเขาตามธรรมชาติ ดังนั้นเราจงมาชำเลืองดูกาย กายนี้ที่เราอาศัยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟประกอบรวมกันมาเป็นร่างกาย ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในกายนี้ เราคือจิตดวงเดียวที่มาเกิด เราจงอยู่กับกายนี้โดยธรรมชาติ ชำเลืองดูเขาทำหน้าที่ไปอย่างเบาๆ ชำเลืองดูตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา กายใจนี้ไม่ใช่ของเรานะ กายใจนี้ที่เรามาอาศัยเขาอยู่ เอามาดูเขาทำหน้าที่ ชำเลืองเบาๆ สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไร แล้วเราก็จะได้ปัจจุบันขณะของเรา ปัจจุบันขณะของกายนี้ ขอเจริญพรจ้ะ